เมนูไข่อันหลากหลายเมนู เป็นอาหารจานเด็ดของใครหลายๆคน สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย ไข่หาซื้อง่าย มีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย เหมาะแก่การบริโภค แต่จะถูกอนามัยหรือเปล่านี่สิครับสำคัญ เรามีวิธีการเลือกซื้อไข่มาแนะนำครับ ดูที่เปลือกไข่ก่อนนะครับ ต้องสะอาด ไม่มีมูลสัตว์เปื้อนติดมา เปลือกไข่ครับ จะต้องผิวเรียบ แข็ง ไม่มีรอยแตก ส่วนตรงผิว ถ้าจับลูบดูจะคล้ายแป้งเนียนเป็นไข่ใหม่ แต่ถ้าจับแล้วลื่นๆ นั่นคือไข่เก่าครับ ยกไข่ส่องดูกับแสงครับ ถ้าเห็นไข่ขาวกับไข่แดงแยกออกจากกัน เป็นไข่ใหม่ แต่ถ้าดูแล้วทึบ เป็นไข่เก่า วางลงที่เดิมได้เลยครับ ลองเขย่าดูครับ ถ้าได้ยินเป็นเสียงทึบคือไข่ใหม่ ถ้าเสียงก้องแล้วก็ไข่เก่าครับ หากซื้อมาแล้วลองทดสอบอีกวิธีครับ เอาไข่ใส่ลงในน้ำเกลืออ่อนๆ แล้ววางไข่ลงไป ถ้าจมถึงก้นอ่างแล้วก็ไข่ใหม่ ถ้าลอยขึ้นมาแล้วก็ทิ้งไปได้เลยครับ เป็นไข่เก่าหรือไข่เสีย และนี่คือการเลือกซื้อไข่ที่ถูกสุขลักษณะอนามัยที่เราแนะนำให้คุณผู้ชมกันครับ อ้อถ้าจะให้ดีเลือกไข่ฟองโตๆนะครับ เพราะมีคุณค่าสารอาหารมากกว่าไข่ฟองเล็กนะครับ และเมื่อซื้อไข่มาแล้ว การเก็บรักษาไข่ก็สำคัญครับ อันดับแรกไม่ควรล้างไข่ ควรใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วเช็ดให้แห้ง เก็บไว้ในที่เย็น อุณหภูมิประมาณ ห้า องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่า ไม่ควรแช่แข็ง และเวลาวางก็เอาด้านแหลมลง เอาด้านป้านขึ้นครับ ถ้าซื้อมาแล้วไข่แตกอย่าเก็บเอาไว้ในเปลือกนะครับ ตอกไข่ใส่ภาชนะ หาฝาปิดเก็บไว้ในตู้เย็น ก็จะอยู่ได้ สองถึงสาม วันทีเดียวครับ เลือกไข่ดีก็จะมีประโยชน์กับร่างกายของเรานะครับ เลือกซื้อเนื้อสัตว์ครั้งใด มั่นใจเขียงสะอาด